คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับท่านผู้ชมครับ เรื่องความทุกข์ของเกษตรกรเนี่ย ผมบอกว่า อยู่อย่างเดียวเท่านั้นน่ะความหวังของเขาคือราคาพืชไร่ ปีไหนที่ราคาพืชไร่ คนกินเงินเดือนเนี่ยเดือนนี้เงินหมดเดือนหน้ายังได้รับเงินเดือน แต่ชาวสวนชาวไร่ชาวนาเนี่ยปีหนึ่ง มีรายได้หนเดียว ปีนี้เรื่องของลำไยหนักอีกแล้ว แล้วที่หนักเพิ่มเพราะว่าค่าปุ๋ยมันแพงขึ้นค่าจัดเก็บมันแพงขึ้น เราก็ได้เห็นหัวข่าวว่าชาวสวนแทบกระอัก ลำไยราคาร่วงหนักบางรายตัดใจปล่อยเน่าขายทิ้งทั้งต้นยกสวนอย่างที่คุณบุ๊กบอกเมื่อสักครู่ คือบางรายเนี่ยขายให้พ่อค้าโค่นไปทำฟืนเลยครับ อันนี้ข่าวจากสื่อทีนี้ที่มาร้องเรียนกับผมโดยตรงก็มี โทรมาปรับทุกข์ก็มีแล้วบอกว่าช่วยถามกระทรวงพาณิชย์ให้หน่อยสิครับ ว่าจะช่วยชาวสวนลำไยได้ยังไงอ้าว ได้เลยครับ ทีมงานติดต่อไปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์รองนายกรัฐมนตรีจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีฮะท่านรัฐมนตรีครับ
ครับสวัสดีครับคุณสุภาพครับผมอยู่ในสภานะครับอาจจะมีเสียงรบกวนการอภิปรายนิดหนึ่งครับ
ครับ ชัดเจนดีครับตกลงมีแนวทางจะแก้ปัญหาราคาลำไยได้มั่งยังไงได้มั่งครับ
ครับผม ความจริง ลำไยเนี่ยมีสองแบบนะครับภาพรวมคือหนึ่งลำไยช่อ
ครับ
กับสองลำไยลูกร่วง
ลำไยร่วงใช่
ลำไยช่อก็มีสองแบบสำหรับการส่งออก
ครับ
กับที่เรียกว่ามัดปุ๊กขายในประเทศ
ครับ
อันนี้เนี่ยไม่ได้มีปัญหานะครับปีนี้เนี่ย ราคาเนี่ยดีกว่าปีที่แล้วเยอะเลยครับ
อืมอืมอืม
เพราะว่าเกรดส่งออกเนี่ยราคาช่วงนี้เนี่ยดีกว่าปีที่แล้ว
ครับ
21% แล้วก็สำหรับเกรดมัดปุ๊กทั่วไปเนี่ยก็ราคาดีกว่าเนี่ย 38% นะครับสำหรับในประเทศอันนี้คือภาพรวมๆนะครับแต่ว่าที่มีปัญหาคือลำไยลูกร่วง
อืม ครับ
นะครับที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าปีนี้เนี่ยฝนมันตกชุกมากแล้วก็ทำให้คุณภาพเนี่ยมันต่ำลงมา
อืม ครับ
ประกอบกับ ลำไย ลูกร่วงเนี่ยเราส่วนใหญ่เอาไปทำ ลำไยอบแห้งนะครับ
ครับ
แล้วก็ปรากฏว่าโรงอบแห้งของไทยเนี่ยชะลอการรับซื้อ เพราะว่าปีที่แล้วสต็อกของไม่เยอะเลยครับแล้วก็ยังเหลืออยู่มาก
อืม ครับ
แล้วก็ที่ซ้ำเข้ามาก็คือจีนก็ชะลอการรับซื้อเพราะว่าซื้อลำไยอบแห้งเราเก็บสต็อกปีที่แล้วไว้เยอะ
ครับ เดี๋ยวขอ
จะเห็นว่าตัวเลขส่งออกนิดเดียวครับจะเห็นภาพเลยครับ6 เดือนแรกของปีนี้เนี่ยเราส่งออกลำไยอบแห้งไปจีนเนี่ยบวกถึง 95% เกือบ 100% นะครับ1 เท่าตัวเพราะนั้นมันก็เลย
โอ้ ครับ ฮะ
ประดังกันเข้ามานะครับเป็นปัญหาทำให้ราคามันหล่นลงมาสำหรับบางตัวเท่านั้นเองครับ
ครับ ครับ
ถ้าลูกร่วงเกรด AA นี่ราคาก็ยังดีอยู่ครับเกรด B นี่ก็ราคาบวกถึง 20% แต่มีปัญหาคือเกรด A ครับอันนี้ที่ราคามันติดลบลงมา ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ก็เข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้อยู่ครับตอนนี้ครับ
เกรด A นี่เขาให้ข้อมูลผมมาว่า กิโลละ4 บาท AA เนี่ย11 บาทอันนี้ตรงกันไหมครับ
AA นี่เกรด ลูกร่วงใช่ไหมครับ
ครับ
ลูกร่วงตอนนี้ปรับเพิ่มขึ้นไปเป็น12 ถึง 16 บาทแล้วครับ
อ๋อ
โดยภาพรวมนะครับแล้วก็เกรด
ครับ
A เนี่ยที่มีปัญหาหนักสำหรับลูกร่วงก็คือราคามันปีที่แล้ว4 ถึง 7 บาทปีนี้มันลงมาเหลือ4
ครับ
ถึง 6 บาท
ฮะ
แต่ว่ากระทรวงพาณิชย์ก็เข้าไปช่วยดูนะครับเกรด B เนี่ยราคาดีนะครับดีกว่าปีที่แล้ว เกรด B นี่ปีที่แล้ว2 ถึง 3 บาทปีนี้2 ถึง 4 บาทก็บวก 20% แต่เกรด
ส่วน
A เนี่ยมีปัญหาหนักครับ
ครับส่วนเกรด C เนี่ย
ซึ่งผมขอเรียนเลยว่าเราไปช่วยอะไรมั่ง
เกรด C เนี่ยลงลำไยเขาไม่รับซื้อเลย เขาว่าอย่างนั้นนะ
ตอนนี้เนี่ยราคามันขยับขึ้นมาเพราะว่ากระทรวงพาณิชย์เนี่ยเข้าไปใช้วิธีในการเอาเงินคชก.ลงไปช่วยครับ200
ครับ
กว่าล้านบาท
ฮะ
โดยให้โรงอบเนี่ยลงไปช่วยรับซื้อ 100,000 ตัน
ฮะ
แล้วก็มีจุดรับซื้อทั้งหมด400 จุดครับที่ดำเนินการอยู่ในช่วงสัปดาห์2 สัปดาห์ในขณะนี้นะครับ
ครับ ฮะ
ก็ทำให้ราคามันปรับดีขึ้นมาส่วนหนึ่งแล้วครับสำหรับตัวที่มีปัญหานะครับ ส่วนตัว AA นี่ก็ราคาก็ยังอยู่ในช่วง 12 ถึง 16 อันนี้หมายถึง AA มาตรฐานนะครับ
โอเคเอา
แล้วก็ A เนี่ยราคาก็ขยับขึ้นมานิดนึงแล้วครับแต่ก็ยังไม่ถึงกับดีมากสำหรับ A แต่ B เนี่ยขยับดีขึ้นมาครับ
ครับเอาเป็นว่า
แล้วก็อันนี้เดี๋ยวก็
แนวโน้มดีขึ้น
ครับผมเพราะว่ามีจุดรับซื้อ
แนวโน้มดีขึ้น
400 จุดที่เรา
ครับ
ใช้เงินคชก.เข้าไปช่วยครับแสนตันนะฮะครับ
ครับ ครับโดยภาพรวมราคาผลไม้อื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์เข้ายื่นมือเข้าไปแก้ไขในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มีอะไรที่ยังกังวลอยู่ไหมครับนอกจากเรื่องลำไยมีอะไรที่ประสบความสำเร็จ
ลำไยเนี่ยเป็นเรื่องของผลไม้ที่มีมาล่าแล้วนะครับแต่ว่าตั้งแต่ เมษาถึงมิถุนา ผลไม้ในภาคเหนือทั้งหมดภาคตะวันออกทั้งหมดเนี่ยเราเข้าไปแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นมือเพราะว่าเดิมเนี่ยตลาดใหญ่เราคือจีนนะครับแต่ว่าจีนเนี่ยมีปัญหาเรื่องด่าน
ค่ะ
การขนส่งทางบกเนี่ยมีปัญหามากครับเพราะนั้นเราก็เลยปรับระบบการขนส่งปรับให้หันมาส่งทางเรือมากขึ้น
เรื่องด่าน
และกระทรวงพาณิชย์ก็ประสานกับสมาคมผู้ส่งออกสินค้าทางเรือประธานสมาพันธ์โลจิสติกส์แล้วก็เกษตรกรลงผู้ส่งออกทั้งหมดเราปรับมาหาเที่ยวเรือให้แล้วก็หาตู้คอนเทนเนอร์ให้ทำให้สุดท้ายส่งออกไปจีนเนี่ยคล่องตัวมากขึ้นครับแล้วก็ราคาก็ดีมากครับสำหรับปีนี้เช่นหมอนทองภาคตะวันออกเนี่ยนะครับ
ครับ
ปี 64เนี่ย117 บาทมาปีนี้เฉลี่ย140 กว่าบาท ราคาดีขึ้น
อืม
22% ภาคใต้นี่ก็เหมือนกันครับหมอนทองเนี่ยราคาบวกขึ้น
ฮะ
45% มังคุดผิวมันเนี่ยบวก 90% มังคุดคละบวก 114% เงาะโรงเรียนบวก 168% นี่ราคานะครับแล้วก็สับปะรดภูแลนี่ก็บวก 20% ของภาคเหนือสับปะรดโรงงานบวก 4% ลิ้นจี่จักรพรรดิบวก 19% เกรด B มะม่วงน้ำดอกไม้บวก 100% ราคา
ครับ
มะม่วงคละบวกเกือบ 50% อันนี้ก็เป็นราคาที่มันปรับดีขึ้นมากเพราะเราแก้ปัญหาทันท่วงทีและก็ใช้ปัญหาเชิงรุกเข้าไปแก้ปัญหาระบบการขนส่ง
ฮะ ครับ ฮะ
ทำให้ตัวเลขการส่งออกผลไม้6เดือนแรกปีนี้นะครับ เพิ่ม ไปแตะ 120,000 ล้านบาทครับทั้งหมด
ฮะ
เฉพาะ6เดือนมกราคม
ตลาดจีนเนี่ยผมดูในโลกออนไลน์เขาก็ส่งข้อมูลมีเรื่องนั้นเรื่องนี้มีปัญหาอะไรเยอะฟังที่เขาอภิปรายไม่ไว้วางใจก็โอ้เห็นมีปัญหาอะไรเยอะจริงๆแล้วเราคลี่คลายไปได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ ที่คลายเยอะเลยครับมันมีปัญหาเฉพาะการส่งออกทางบก เพราะว่าจีนใช้นโยบายซีโร่โควิดคือตรวจโควิดเข้มข้นมากเพราะฉะนั้นเวลาเรานำส่งออกผลไม้ทางบกไปเนี่ยเราต้องผ่านลาวถูกไหมครับแล้วก็ไปผ่านเวียดนาม
อืม ครับ ฮะ
แล้วก็ไปเข้าทางด่านจีนเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยจะต้องตรวจเข้มแล้วก็รถติดแล้วก็เดี๋ยวปิดปิดเดี๋ยวเปิดเพราะฉะนั้นเป็นอุปสรรคมากถ้าจะไปทางลาวทางซ้ายมือก็ต้องไปทางเชียงของแล้วก็ไปทางด่านโมฮั่น
ครับ ครับ
ตรงนั้นก็บ่อเต็นก็ติดปัญหาเรื่องเดียวกันผมถึงปรับระบบการขนส่งมาใช้ทางเรือมากขึ้นไงครับเพราะฉะนั้นเลยประสบความสำเร็จอย่างยิ่งครับทำให้ระบายผลไม้ไปจีนได้คล่องตัวมากปีนี้
ครับ ฮะเอาละ
ตัวเลขราคามันก็ขยับขึ้นมาเยอะครับ
ครับทีนี้เรื่องราคาสินค้า ที่กำลังจ่อขอขึ้นขอปรับกันอยู่เนี่ย ภายในเดือนสิงหาคมนี้มีอะไรบ้างที่จะต้องยอมให้เขาขึ้นราคา
ตอนนี้ก็กำลังดูอยู่เช่นพวกมาม่าไวๆยำๆอะไรพวกนี้นะครับก็อั้นมาเยอะแล้วทีนี้เขาขอขึ้นมาซองละ2
อืมอืม
บาทจาก6 บาทเป็น8 บาท
ครับ
ตอนนี้คณ.ก็ช่วยดูอยู่ครับว่าจะทำอย่างไรให้มันสมดุลที่สุดคือปรับน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ จนกระทั่งผู้ประกอบการไม่ถึงกับขาดทุนแล้วเลิกผลิตเดี๋ยวมันก็จะมากระทบของขาดอีกนะครับส่วนน้ำมันปาล์มเนี่ยตอนนี้ราคาลดลงมาเยอะแล้วครับ
ของขาดอืม
จาก70 บาทลงมาเหลือ53 54 55ก็มี และอาจจะมีปรับลดลงไปอีกนะครับอันนี้ก็ปุ๋ยบางตัวนี้ก็เริ่มปรับลดลงครับเช่นยูเรียนะครับ
ครับ
แต่ว่าบางตัวก็ยังอยู่ในระดับที่ยังสูงอยู่เพราะว่าราคาแก๊สธรรมชาติมันยังไม่ปรับลดลงมามาก
ฮะ
เพราะว่าราคาแก๊สธรรมชาติในช่วงไม่กี่เดือนมาเนี่ยมันขึ้นไปถึง
ครับ
195% ครับราคาเพิ่มขึ้นในตลาดโลกและปุ๋ยพวกนี้ทำจากแก๊สธรรมชาติเพราะฉะนั้นมันแล้วขนส่งด้วยน้ำมันมันก็เลยประดังกันเข้ามาแต่ว่าเดี๋ยวตัวไหนต้องปรับลดผมก็ให้ลดครับ
ฮะ ถ้า สินค้าบางอย่างเนี่ย สินค้าบางอย่างเขาบอกว่าถ้าไม่ให้เขาขึ้นราคา มีคนบอกว่าเขาลดปริมาณลงอันนี้เราคุมได้ไหมครับเราตามดูได้ไหมครับ
เรื่องปริมาณเนี่ย ถ้าสมมติเราไปอยู่ๆไปลดปริมาณไม่ตรงกับ ซองหรือว่าไม่ตรงกับถุงไม่ตรงกับแพคเกจจิ้งเนี่ยอันนี้ผิดกฎหมายเลยครับดำเนินคดี
ฮ่าฮ่า ฮ่า
เมื่อก่อนเนี่ยผมก็เคยฟังเรื่องนี้มาแล้วก็ผมก็สงสัยผมเคยเดินไปตรวจในร้านขายของด้วยตัวเองเลยครับหยิบสุ่มมา10-20 ชิ้นแล้วให้มันชั่งตรงนั้น
อืม
ปรากฏว่าเมื่อปีที่แล้วนะครับอันนี้ตรงหมดทุกอัน เพราะว่า เขาก็เกรงกลัวกฎหมายเหมือนกันถ้าสมมติว่ามาทำอย่างนี้เนี่ยก็กระทบกับการผลิตโรงงานและจะถูกดำเนินคดีถึงขั้นมีโทษหนักเลยครับ
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีนี้ ไม่น่าจะเกิดยกเว้นว่าเขาปรับ ปริมาณและปรับราคาลงมาโดยต้องแจ้งให้ตรงกับแพคเกจจิ้งที่กำหนดไว้ในซองในถุงอย่างนั้นเป็นต้นครับ
อืม
แต่ถ้าแจ้งว่า200กรัมแล้วก็ใส่ไปแค่150กรัมถ้าอย่างเงี้ย ผมยังไม่เจอนะครับแต่ถ้าใครเจอเนี่ยกรุณาช่วยแจ้งหน่อย1569เพราะว่าเจ้าหน้าที่เราก็ตรวจตราตลอดนะครับพาณิชย์จังหวัดทีมงานเราก็ลงตรวจพื้นที่ทุกวันนะครับ
ครับ สุดท้ายมีคนถามมาว่าคราวที่แล้ว รถขายของถูกเคลื่อนที่ไปที่โน่นที่นี่ คนก็ พอได้พึ่งพาอาศัยได้เยอะ ตกลงจะทำใหม่ไหมครับ
ก็ตอนนี้กำลังจะเริ่มลด20ครับพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน ก็จะลดราคา 30-40 ถึง 50% ครับจะเริ่มสัปดาห์ปลายปลายสัปดาห์นี้หรือต้นสัปดาห์หน้าเนี่ยครับ
ครับ อ๋อ
กระจายไปทั้งกรุงเทพปริมณฑลและก็ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับที่จะเป็นคาราวานเคลื่อนที่ขายของถูกไป นะครับซึ่งเราทำมา19ล็อตแล้วนี่จะเป็นล็อตที่20แล้วก็ข้าวสารถุงก็ปรับราคาลดลงมามีการจัดรายการร่วมกันที่ปั๊มน้ำมันต่างๆก็เพิ่งหมดไปเมื่อ31กรกฎาคม
อืม ครับ
นี่ผมสั่งว่าเดี๋ยวถ้าลดได้เนี่ยก็ขอให้ทำเพิ่มอีกครับ
ตอน ช่วงนี้ เรื่องอะไรที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์หนักใจที่สุดว่าจะเอาไม่อยู่
ก็หนักใจที่สุดก็คือเรื่องราคาสินค้าเนี่ยครับเพราะว่ามันได้รับผลกระทบจากสงครามรัสเซียยูเครนทำให้ราคาน้ำมันราคาแก๊สมันเพิ่มสูงขึ้นมาและกลายเป็นต้นทุนการผลิตการขนส่งนะครับเพราะก็เลยผู้ประกอบการก็พยายามขอขึ้นราคานี่ขอปรับมาเป็นปีแล้วนะครับเราพยายามตรึงราคาไว้แต่ว่าถ้าตัวไหนที่อั้นไม่อยู่จริงๆเดี๋ยวจะทำให้หยุดผลิตและของขาดเนี่ยก็ให้ปรับน้อยที่สุดครับแล้วก็ถ้าวันไหนต้นทุนมันลดลงมาก็ต้องปรับลดกลับลงมาผมยืนยันกระทรวงพาณิชย์จะเข้าไปดูครับถ้าถึงเวลาต้นทุนลดแล้วราคาก็ต้องปรับลดครับเหมือนน้ำมันปาล์มเหมือนปุ๋ยบางตัวที่พอต้นทุนนำเข้าต่างประเทศมันลดมันก็ต้องลดราคาลงมา
ครับ อืม ครับ
เราติดตามใกล้ชิดนะครับ
ขอกลับมาเรื่องใหญ่ทีเรื่องปุ๋ยเนี่ยแนวโน้ม
ครับ
เราจะหาทางออกยังไงไอ้เรื่องผลกระทบจากสงครามยูเครนเรารู้แล้วว่าปุ๋ยแม่เนี่ยมันเข้ามาต้องนำเข้ามาทั้งหมด
ครับ
เราพยายามจะแก้ปัญหาด้วยเรื่องนั้นเรื่องนี้แนวทางเป็นยังไงครับ
แนวทางก็คือปุ๋ยมีปัญหา2ข้อครับหนึ่ง ราคา
อืม
มันสูงขึ้นเพราะว่าแก๊สราคาแพงมากที่เป็นวัตถุดิบกับขนส่งน้ำมันอันนี้มันหนีไม่พ้นครับทั้งโลกเลยครับเจอเหมือนกันหมดแต่ข้อ2คือปริมาณปุ๋ย
ครับ อืม
ขาด ซึ่งอันนี้ยังไม่เกิดเพราะฉะนั้นการบ้านข้อแรกนี่ยังไม่หนักเท่าการบ้านข้อที่2เพราะว่าถ้าปุ๋ยขาดนี่จะเป็นปัญหามากเราก็พยายามตึงราคาปุ๋ยในช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพอตรึงมากๆไม่ให้ขึ้นราคาเนี่ยปุ๋ยเริ่มจะขาดครับเพราะว่าผู้นำเข้าลดการนำเข้าถึง
ครับ อืม
50% 2-3 เดือนติดต่อกันผมก็เลยต้องปรับโครงสร้างราคาใหม่ให้สอดคล้องกับต้นทุนมากขึ้นทำให้ปริมาณปุ๋ยเนี่ยเริ่มเข้ามาแล้วก็ขณะเดียวกันผมก็จัดให้ผู้ นำเข้าปุ๋ยของเราเพราะเราต้องนำเข้าปุ๋ย 100% นะครับเราผลิตเองไม่ได้ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ได้พบกับซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นบริษัทผู้ส่งออกปุ๋ยรายใหญ่แล้วเขาจะขายเราราคามิตรภาพตอนนี้เจรจากันไปเราตั้งเป้าจะนำเข้า
ครับ
800,000 ตัน
ฮะ
ปรากฏว่าตอนนี้นำเข้ามาได้ 300,000 กว่าตันแล้วครับ
ครับ
อันนี้ก็มีส่วนช่วยแก้ไม่ได้แก้เรื่องราคานะครับแก้เรื่องของขาด
อืม แก้เรื่องของขาด
ก็เป็นหลักประกันว่าปุ๋ยจะไม่ขาดครับแล้วก็เจรจารัสเซียอยู่ตอนนี้ ที่จะนำเข้าปุ๋ยราคาพิเศษมาแต่ยังติดปัญหานำเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าระบบ
ถ้าจะให้ประเมิน
การจ่ายเงินมีปัญหา
ถ้าจะให้ประเมินรัฐมนตรีบอกกับชาวไร่ชาวนาซิว่าอดทนอีกกี่เดือนจากนี้ไปราคาปุ๋ยมันถึงจะดีขึ้นปุ๋ยไม่ขาดราคาปุ๋ยลดลง
มัน ครับผม มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์โลกด้วยคือสงครามรัสเซียยูเครน เพราะถ้าหากว่ามันเบาบางลงมาแล้วก็หยุดเมื่อไหร่เนี่ยสถานการณ์มันจะช่วยผ่อนคลายได้มากครับทั้งโลกเลยครับเหมือนกันหมดตอนนี้นะครับเพราะนั้นเราก็อยู่ในส่วนหนึ่งของโลกมันก็ได้รับผลกระทบผมเห็นใจครับ
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นช่วงที่ผ่านมาเราถึงพยายามเข้าไปช่วยดูรายได้เกษตรกรทำให้พืชเกษตรราคาดีขึ้นมาชดเชยราคาปุ๋ยที่มันแพงขึ้นซึ่งพืชเกษตรเนี่ยต้องยอมรับราคาดีทุกตัว
ครับ
นะครับไม่ว่าข้าวตอนนี้ข้าวเปลือกเนี่ยก็ไป 9,000 9,500 นะครับข้าวเปลือกเจ้าอะไรอย่างเงี้ยฮะราคาดีหมด
ครับ โอเค เอาละครับ ได้แล้วครับ ได้ครับแต่ว่าสุดท้ายเรื่องปุ๋ยปลอมต้องเด็ดขาดนะท่าน อย่าให้มี
ครับ
ครับ
อันนั้นก็เป็นเรื่องที่หน่วยงานดูแลมาตรฐานปุ๋ยจะต้องไปดำเนินการต่อไป
ครับ
ครับ
เอาละครับขอบพระคุณนะฮะท่านรองนายกท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับขอบพระคุณท่านครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมครับ
ขอบคุณครับ เอาละหวังว่าชาวไร่ชาวนาโดยเฉพาะชาวสวนลำไย ฟังแล้วน่าจะอุ่นใจได้มากขึ้นค่อยๆดีขึ้นครับนี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊ค